สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier 4 นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำจุดฟาร์มสำหรับสายฟรีจุดที่ 3 กันนะครับหรือ episode 3กันนะครับ มันอยู่ตรงไหนล่ะครับ มันก็อยู่ที่ area ที่ 4 นะครับ อันนี้สำหรับคนที่เล่น area ที่ 4 อยู่นะ ถามว่าอยู่ตรงด่านที่เท่าไหร่ครับ ด่านมันมีให้พี่ให้เลือก 2 ด่านนะ ด่าน 5 กับด่าน 3 ครับ อันดับแรกเราไปลองด่าน 5 ก่อน ด่านนี้สังเกตนะครับ ซอมบี้มันจะเยอะแล้วมีถังน้ำมันไอ้จุดที่มีถังน้ำมันนี่แหละครับคือซอมบี้จะเยอะ แต่สังเกตนะครับจุดฟาร์มเราต้องยิงนัดเดียวตายอ่ะเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นปืนเราก็อัพส่วนใหญ่ก็จะเต็มมันนัดเดียวก็จะตายแล้วครับ ถามอันนี้ wave แรกก็จะมีทั้งหมด8ตัวนะครับเราก็ยิงนะครับ ถ้าใครแบบ จะเอาแบบงกๆก็ยิงแบบเป็น combo 5กับ3ก็ได้ แหมสั่งเป็น combo ชุดไก่เลยนะ เอาไปครับ5ก่อนเราทิ้งช่วงไม่พักแล้วค่อยยิงใหม่นะครับ1 2และ3ส่วนไอ้ wave นี้ครับยิงให้ทันแล้วกัน เล็งเพลินอาจจะตายนะครับอันนี้พี่ขอย้ำนะครับเพราะแม่งจริงๆพี่เคยโดนเหมือนกัน มาแม่งแบบเยอะเกินยิงไม่ทัน มองเท่งเลย นี่ครับมันเยอะจริงๆนะ ไม่ได้ล้อเล่น เนี่ยไม่ได้ล้อเล่นเรามองไม่เห็นพอเลือดสาด <laughs> เยอะเกิน พอเลือดสาดแล้วเริ่มนัว อันนี้อย่าเพิ่งรีบยิงนะไม่มันยิงกระสุนออกมาก่อนแล้วเราค่อยยิงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีซอมบี้โผล่มา เรายิงเลยทันทีเนี่ยเราจะ อดอีก2ตัวนะครับ อันนี้รู้สึกพี่ยิงพลาดไปตัวหนึ่งนะ ถ้าพลาด2ตัวเลยวะเนี่ย ถ้ายิงโดนหมดเนี่ยได้ประมาณ560นะครับ นี้น่าจะยิงพลาดไป2ตัว เพราะนี่มัน520มันจะได้ประมาณ840กว่าบาทนะอันนี้แต่ที่พี่เล่นได้เนี่ยอยู่ประมาณเดี๋ยวเท่าไหร่วะ ไป5 6 7 6 7 8อันนี้800พอดีเป๊ะเลย <laughs> เป๊ะๆจริงๆแล้วคอมโบดีๆมันจะได้ประมาณ72ครับ800กว่าๆอันนี้800พอดีนะ ก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อจุด2กัน อ้าวเฮ้ย level up ด้วยโอ้โหชิบหายแล้ว ไม่ต้อง <laughs> ดีเหมือนกัน ก็ดีเหมือนกันเดี๋ยว จะได้แบบไม่ต้องใช้พลัง เนี่ยมันอัพได้ถูกจังหวะจริงๆว่ะ ไปครับเราก็ไปต่อกันจุดที่2ครับด่าน เมื่อกี้ยิงพลาดไปหลายตัวเหมือนกันนะ จุดที่ เดี๋ยว3หรือ4วะ3 ใช่ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่แบบมีซอมบี้เยอะนะครับมันก็จะมีถังน้ำมันนะครับจุดสังเกตนะครับ เราก็ยิงพยายามยิงหัวเยอะๆครับ เกมนี้ภาคนี้ค่อนข้างโหดร้ายครับเราต้องแม่นหัวเป็นหลักๆนะครับ ถ้ามือเราไม่แม่นหัวเราจะ ยากจนแล้วทำไมมันโผล่มาตรงนี้วะ หายกูตกใจเลย เอ๊ะเดี๋ยวมาจากทางไหนวะโอ้โห โอ้พี่ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นได้ทุกคนเดี๋ยว ครับเราก็ยิงมาเลยครับอ้าวเฮ้ยทำไมไม่ออกค้างไอ้เหี้ยตกใจเลยอุ้ย แม่ง ตรงนี้ไม่สนุกนะเว้ยเฮ้ย อยู่ดียิงแล้วค้าง หลอนสัตว์ แม่งอยู่ดียิงไม่ออกพี่งงเลยอ้าวยังเหลือหลง ยังเหลือมาหลงตวงแล้วก็มีไอ้นี่อีกตวงเราก็ไม่เป็นไรครับปืนเราแรง เน้นนะครับปืนควรจะแรงพอที่จะยิงนัดเดียวตายนะใช่ไหมครับก็ได้เยอะนะ อันนี้เยอะแต่สู้อันนั้นไม่ได้อันนี้พี่มีความรู้สึกว่าพี่ยิงไม่โดนหัวหลายตัวอยู่เหมือนกันนะ ตอนเมื่อกี้มันกระตุกอ่ะ แต่ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่ใช่ไหมครับก็3 4 5 600กว่าเหมือนกันนะ แต่สู้ตรง area ตรงนู้นไม่ได้ area ตรงนั้นจะให้เยอะกว่า area ตรง 4-5 โอเคครับก็มาดู การเล่นของพี่นะครับที่เล่นไปถึงไหนจริงๆพี่เล่นไปถึงด่านที่5แล้วนะครับเห็นไหมครับแต่พี่ ไปถึงไหนอันเนี้ยพี่เล่นไปแค่ด่านเดียวอย่างที่พี่บอกครับ ถ้าใครเคยตามพี่มาตลอดพี่จะเคยสอนนะว่าทำไมถึงเราถึงไม่ควรรีบเล่นด่านไปให้ไกลนะครับ สังเกตนะครับปืนพี่ไปได้ไกลนะแต่ทำไมพี่เอาไว้แค่นี้เพราะว่าพี่จะเก็บไว้เล่นด่านพิเศษครับผมพี่อย่างที่พี่เคยสอนน้องๆกันไปว่าด่านพิเศษอ่ะ มันจะยากขึ้นตามระดับด่านที่เราผ่านถ้าเราผ่านแค่นี้ เดี๋ยวด่านพิเศษมาก็จะบวกประมาณไม่เกิน50แต้มแค่นี้เราก็สามารถยิงนัดเดียวผ่านได้สบายๆนะครับถ้าเรา ยังไม่รีบจนเกินไปอ่ะหรือสังเกตนะครับพี่ตอนพี่เล่นด่าน4นะพี่ก็แค่ เล่นพอแค่เปิดบอลนะครับพี่เล่นไปแค่20ด่านครับ ทำไมครับถ้าเรายิ่งเล่นไปไกลอ่ะถ้าเกิดเรายังผ่านบอสไม่ได้ด่านพิเศษมันก็จะยากแล้วเราจะผ่านไม่ได้ไงเพราะนั้นถ้าเราคิดจะ เล่นด่านพิเศษให้ง่ายให้ผ่านไปด่านถัดไปครับแล้วเล่นทำแบบพี่คือผ่านแค่ด่านเดียวอย่างเงี้ย รับประกันครับมันจะอยู่คือพอเราผ่านด่านเดียวเนี่ยมันด่านพิเศษมันจะมาโผล่ที่ด่าน5นะซึ่งตังก็จะเยอะ มีตั้งแต่เท่าไหร่วะ 3,500 2,500 1,200 หรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะพี่ก็ลืมเหมือนกันแหละแต่เยอะครับตังเยอะแน่นอนระดับ5เนี่ยพี่ก็เลยรีบฟาร์มไง ขึ้นมาอยู่จุดนี้แล้วก็เล่นไว้ด่านเดียว สังเกตนะครับปืนพี่อัพนี่ จริงๆกับตันแล้วแหละแต่พี่อย่างที่บอกพี่เป็นสายดองสังเกตนะครับทำไมพี่ยังไม่อัพ scope ครับเพราะว่า พี่รอพวก daily quest นะครับมันจะมี quest ให้ใช้ตังค์เนี่ยประมาณของเลเวลของพี่เนี่ยใช้ 55,000 ใช่ไหมครับกดทีเดียวพี่ก็ผ่าน quest อะไรเงี้ยพี่ก็เลยเก็บไว้ก่อนจริงๆพี่ดองไว้หลายปืนมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นไอเนี่ย P90 แต่ P9 เอ้ยไม่ใช่ P99 เนี่ย P90 นี่พี่ก็ดองนะเนี่ยดองนี่ขนาดว่าดองนะแม่งอัพจน เหลือแค่ไม่กี่อย่าง เพราะว่ามันจะมี quest ใช้เงินถ้าเรารีบอัพไปเลยเนี่ยบางทีพอเจอ quest ใช้เงิน เราซื้อของเนี่ยแต่ของในร้านอย่างที่บอกราคามันถูกไงมันจะเราจะไม่ผ่านไงเราก็จะอดทองไปดื้อๆเงี้ยพี่ก็เลยเก็บ ปืนที่ไม่ใช้เนี่ยยังไม่อัพไว้นะครับส่วนปืนไหนพี่ใช้พี่ก็อัพเต็มสูบไปเลยอะไรเงี้ย แต่ปืนที่ไหนแบบใช้ที่หลังเนี่ยพี่ก็จะดองๆไว้อะไรเงี้ยเดี๋ยวดอนได้ F 2000 มาพี่ก็ดองเหมือนกันคือรอเฟสค่อยๆอัพแล้วค่อยมาทำด่าน5นะครับ ส่วนด่าน4เนี่ยคือพี่ก็เคลียร์ไปได้ ไกลแล้วแหละบอสนี่เคลียร์จบไปแล้วแต่ว่า ตรงนี้พี่คาไว้ทำไมครับเพราะว่าพี่รอ F 2000แล้วเอามาเคลียร์ดีกว่ามันจะเคลียร์ง่าย เพราะสังเกตนะครับอย่างที่พี่เคยบอกภาคนี้ค่อนข้างโหดนะ คือถ้าพลังปืนเราเท่าเนี่ยบางคนคิดว่าผ่านง่ายไม่ง่ายเหมือนภาค3นะครับบอกเลยตึง อันนี้ก็ต้องให้รู้กันไว้นะอย่างเงี้ยสังเกตเห็นไหมพี่ก็ดองไว้ก่อนแล้วพี่ไปเล่น คือเอาง่ายๆครับบางคนจะเล่นแบบจะเคลียร์ด่านย่อยให้ถึงด่าน32ก่อนใช่ป่ะ แต่จริงๆไม่ควรครับคือเล่นแค่เปิดบอสก่อนพอเผื่อน้องผ่านบอสไม่ได้เงี้ยน้องจะได้เล่นด่านพิเศษอย่างพอผ่านได้นะครับเพราะว่า ของพี่เนี่ยมันเคลียร์บอสมันเปิดพี่ไม่แน่ใจนะแต่ตอนพี่ดูสังเกตมันเปิดตอนด่าน20มั้ง power มันจะไม่สูงมากน้องก็ยังพอเคลียร์ผ่านได้แต่ถ้าให้ดีนะครับ ฆ่าบอสทีมแม่มเลยครับอย่างพี่เนี่ยวันเดียวเคลียร์บอสเลยนะ เนี่ยเคลียร์มาถึงตรงนี้แหละแล้วก็ ไม่ได้ไปต่อเพราะพี่รู้แหละพลังมันใช้ power ใกล้เคียงกับปืนเราจะค่อนข้างตึงมือเราก็เลยดองไว้ก่อนรอมีปืน Area 5 อย่าง FN เอ้ย F 2000 เนี่ยแล้วพี่ค่อยกลับมาเคลียร์เพราะเราเป็นสายฟรีครับดีสุดมันก็ได้แค่ F 2000 แหละไอ้อาร์คนี่มันต้องพกสายเติมนะ ก็ต้องรู้กันจุดนี้ อย่างที่บอกแหละครับคือ เรา สายฟรีต้องค่อยๆวางแผนนะครับก็ดูเอาง่ายๆเนี่ยของพี่จะสังเกตนะครับค่อนข้างเยอะนะครับพี่ก็พยายามสอนทุกอย่างนะที่พี่เล่นมาอะไรเงี้ย หลายคนบางคนก็ อาจจะมีเขาเรียกอะไรนะ อีโก้ของตัวเองเล่นตามสไตล์ก็แล้วแต่เลยไม่ว่ากันแต่ถ้าแบบเล่นตามพี่เนี่ยลองถ้าใครสังเกตศึกษามา สังเกตนะครับพี่จะโตไวนะอย่างไอเนี่ยเอาง่ายๆอย่างไอ Defense State เนี่ย พี่ก็ เคยสอนนะให้ซื้อ PKM เลยอย่าไปอัปเกรด MG เดี๋ยวค่อยว่าเอาดูก่อนก็ได้เดี๋ยว เนี่ยสังเกตนะครับ หลายคนใช่ไหมพอได้ MG มาปุ๊บคืออาจจะหนึ่งอ่ะด้วยความมักง่ายไม่ได้การวางแผน ใช่ไหมล่ะลงไปลงไอ้นี่กัน ไปลงตัวเนี้ย MG 42จะดูของพี่นะครับ พี่มีนะแต่พี่ไม่ได้อัพเลยนะพี่เก็บไปซื้อ PKM แล้วไปเทียบกันได้ครับใครที่เล่นจะรู้เลยว่าสรุปสุดท้ายพี่ไปไวกว่านะตอนหลังเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า PKM เราอัพครั้งเดียวไงแต่อย่าลืมครับราคาค่าอัพมันโหดนะครับ ถ้าน้องมัวไปอัพไอเนี่ยมันเล่นให้น้องเต็มที่น้องก็ไปได้แค่1,200แต่สุดท้ายน้องก็ต้องกลับมาอัพซื้อปืนนี้แล้วอัพซึ่งพี่บอกเลยนะครับแต่ละ part ถ้าใครดูแพนนะครับยิ่งไอตัวนี้พอจะอัพตันนะล่อไป 8,000 เลยนะครับ เพราะนั้นถ้าน้องไปมัวอัพ MG 42 เพื่อผ่านด่านไปอีกนิดนึงอ่ะ กับพี่เนี่ยรอเก็บอ่ะมันต่างกันเยอะนะ อย่างพี่เนี่ยจะไปไกลกว่าตอนนี้พี่ไปไกลกว่าคนอื่นแล้วเยอะตอนนี้พี่ไป Defense State อยู่ที่ด่านที่28แล้วนะครับ นี่อีกไม่นานเดี๋ยวพี่ก็จะทำ28แล้วขึ้นไป29เพราะว่ามันจะได้ทีเวลาเราสวิตทีมก็จะได้ประมาณ30ฝ่านะ เพราะนั้นพี่ก็พยายามสอนแหละ คืออย่าใจร้อนเกมเนี้ยถ้าเราเป็นสายฟรีต้องใจร่มๆน้องบูปินบางทียังต้องวางแผนเลย นี่เหมือนกันบูปินคือ ถ้าเราไปอัพปืนถูกๆอ่ะ พี่ก็ต้องพยายามสังเกตครับมันใช้บูปินไม่เยอะหรอกแต่ปืน power มันก็ คือเขาเรียกปิมบอสพอดีอ่ะซึ่งน้องจะต้องอัพทุกส่วนไง สุดท้ายน้องก็คือมันจะแบบเป็นอะไรที่แบบโคตรปอเราเสะเอืองเปลืองมากอ่ะ สังเกตนะครับอันนี้คือพี่อย่างพี่เล่นด่าน 3-4 เนี่ยพี่ก็ วางแผนทีเดียวเลยซื้อทา ดู part ที่อัพนะครับ200ไม่พอแน่นอนพี่ก็ต้องเลือกอัพนะครับส่วนที่สำคัญอะไรเงี้ยอย่างส่วนเนี้ยถามทำไมอัพเพราะว่าลองไปดูกันนะครับ มันบวก damage บอสไงเห็นไหม กับ special ซอมบี้ซึ่งมันใช้เยอะไง special ซอมบี้กับบอสเนี่ย มันใช้เยอะเราก็ควรจะอัพไว้มันจะมีประโยชน์ ไม่งั้นพี่ก็ไปอัพ muscle แล้วจะดูดิครับ200นะถ้าปืนดีๆยิ่ง ถ้าปืนกากาครับใช้บูปินไม่เยอะแต่ถ้ายิ่งปืนดีๆใช้บูปินเยอะเพราะฉะนั้นการจะอัพอะไรวางแผนดีๆนะครับพี่บอกสอนไว้ก่อนเลยอย่างพี่เห็นไหมบางคนบอกอุ้ยพี่ ทำไมพี่ไม่อัพ เกรด MPT 16น้องอย่าลืมนะครับบูปินแดงมันไม่ได้หากันง่ายๆนะแล้วราคาค่อนข้างแพงนะครับใบละ200อย่างพี่เนี่ยก็วางแผนอยู่ครับกะจะเก็บซื้อบูปินแบบ ที่มันแบบมาขายในร้านนะครับแบบที่มันลด 20% นะก็คือเหลือประมาณ แบบกี่อันวะ70กว่าอันมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ70อันมันจะลดสัก 20% เหลือหมื่นประมาณ 12,000 ครับตอนนี้พี่ก็ต้องเก็บอะ ใครที่บอกเอาตังเอาทองไปรีมึงแน่ใจอะว่ามึงคิดถูกอะกูบอกเลยว่ามึงคิดผิดมาหันเลยเพราะ บูปินแดงไม่พอนะครับถ้าน้องจะเล่น F up F 2000เนี่ยพี่ดูตัวอย่างง่ายๆเนี่ยน้องสังเกตง่ายๆครับ ทาเห็นปะ พวกตระกูลทาเนี่ยที่มันเล่นได้หลาย stage อะ2-4สังเกตนะครับ มีแค่ตัวนี้ก็ล่อไป200ถ้าเป็นส่วนที่เป็น damage อะสังเกตมันจะ200หมดเลยนะ แต่ถ้าเป็นส่วนที่ไม่ได้เพิ่ม damage ครับใช้น้อยนะเห็นปะใช้ไม่เยอะ เอ้านี่กูโดนอะไรเนี่ย เพราะนั้นแบบเดียวกันครับหลักเดียวกัน F 2000นี่พี่ก็นึกมาได้เลยว่าใช้บูปินเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะ อัพ F 2000แล้วไม่อยากเปลืองเงินต้องเติมนะ เก็บไว้ก่อนครับใจเย็นๆใจเย็นๆสังเกตนะครับขนาดพี่มี MPT 76บางคนใจร้อนนี่มันก็รีบอัพกันพี่ไม่อัพนะครับเพราะว่าพี่ไม่ได้คิดจะใช้พี่เอาไว้แค่แบบเวลาเล่นอีเวนต์เท่านั้นเองครับ กับเอาไว้แบบฟาร์มเพราะว่าหนึ่งอะพอขี้ขึ้นด่าน5มันก็ต้องมีปืนใช่ป่ะล่ะแต่พี่ยังไม่มี F 2000นะ พี่ก็ต้องใจเย็นๆเนี่ยถึงบอกครับเกมนี้เล่นบางที ใจร้อนนะตายทุกรายฝรั่งอะพี่ต้องคอยไป สอนมันประจำปวดหัวกันมันมึงจะรีบไปไหนกัน เกมนี้มันเล่นเรื่อยๆดูตังค์พี่ดินะ6 ล้าน กูยังไม่รีบเลย พวกมึงจะรีบไปไหนกันวะ คือมันเป็นเกมที่เล่นนานนะพี่บอกเลยเกมนี้แม่งแบบไม่เหมือนภาค3นะคือภาค3พี่เล่นแป๊บเดียวก็วันเดียวก็จบแล้วมั้ง นายก็เวอร์เกินวันเดียวพอมึงจะฟาร์ม M60 ก็นานนะก็เทียบสักประมาณ 2-3 อาทิตย์นะพอไหวอยู่แต่ถ้าจะเอา M60 ก็ประมาณเดือนนะครับ เอาแบบสบายๆมือเลยนะประมาณเดือนแต่ภาคนี้พี่บอกเลยครับมึงเล่นกันเป็นปีครับเนี่ยพี่ก็รู้สึกจะปีแล้วนะ ดูเลเวลก็น่าจะรู้นะปีแบบ <laughs> ไม่ต้องบอกเมื่อกี้ไปเพิ่งอัพกันสดๆเลยนะ179ยิงกันทั้งวันนะครับน้อง เพราะนั้นใครคิดจะเล่นเกมนี้อย่างก็เคยพี่เคยบอกแล้วสายฟรีอยู่ได้ไหมได้ครับแต่ลำบากก็ดูพี่ก็จะได้ sniper coil เนี่ยพี่ก็วางแผนจะซื้อเดี๋ยวนะ ไอเนี่ยกระบอกเนี้ยอยู่เพราะว่าตอนแรกพี่เริ่มอัพ AWP ไปบ้างนั่นแหละ พออัพเสร็จแม่งเสือกปล่อย <laughs> อีกระบอกนี้มาพอดี MSR กูนี่โอ้สู่คิดกันเลยทีเดียวเนี่ยก็ยังเหลืออีกประมาณ1,000 เหรียญครับแต่ก็ไม่นานสักระยะเดี๋ยวพี่ก็เก็บไปเรื่อยๆครับอย่างเงี้ย พี่พยายามรีหา quest ใช่ไหมครับ sniper อย่างเงี้ยแล้วพี่ก็เคยสอนนะให้ดองด่านไว้ด่านไหนที่มันมี ซอมบี้เยอะเดินช้าๆเก็บไว้ครับ เวลาแบบจะน้องเจอ phase เนี่ยเข้าไปยิงชุดเดียวผ่านเลยไงเปลืองแค่10พลังงานเองง่ายด้วย ครับก็น่าวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะเพราะว่าสอน มันรู้สึกจะล่ายาวไปเรื่องอื่นด้วยมั้งไม่ได้เกี่ยวกับด่านฟาร์มนะครับ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับถ้ามีอัปเดตอะไรใหม่ๆพี่ก็จะเอามารีวิวให้ดูนะครับ อ๋อช่วงนี้พอดีพี่ที่ยังไม่รีบทำเอเลนให้แม่เพราะตอนนี้รู้สึกโปรแกรม ACDC มันรู้สึกจะมีปัญหาครับมันปรับไซส์เองตอนแรกพี่ปรับไซส์ให้เท่ากับ YouTube อะ มันเลยกลายเป็นว่าพี่ลง end screen ไม่ได้ครับพี่ก็เลยต้องมาลองในคลิปนี้ก่อนถ้ายังไม่ได้อีกพี่อาจจะต้องเปลี่ยนแอป บันทึกหน้าจอแล้วแหละ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ